ส่วนความคืบหน้าปฏิบัติการจับลิงลพบุรี ผ่านมาครึ่งทางของเฟสสองแล้วนะคะคุณผู้ชมจับลิงได้แล้วกว่า หนึ่งพัน ตัว แต่ว่าล่าสุดเจอปัญหาใหญ่แล้วค่ะคุณออฟคุณผู้ชม
ทำไมล่ะครับ
อาจจะต้องชะลอการจับลิงเอาไว้ก่อน เพราะว่าเกินศักยภาพที่สถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี หรือว่าสวนลิงจะรองรับได้แล้วนะคะ ต้องรอจัดสร้างกรงสำรองเพิ่มเติมค่ะนี่ก็เป็นความร่วมมือของหลายหน่วยงานนะคะที่ลงไปปฏิบัติการผ่านมาแล้ว หก วันสำหรับปฏิบัติการจับลิงตึกลพบุรีเฟสสองที่เดิมเนี่ยขีดเส้นตายจับเบ็ดเสร็จให้จบใน สิบ วันต้องกวาดลิงตึกเข้ากรงทำหมันขึ้นทะเบียนให้ได้ หนึ่งพัน ตัวที่ผ่านมาระดมเจ้าหน้าที่ทั้งเทศบาลเมืองลพบุรีกรมอุทยานแห่งชาติทหารจากมณฑลทหารบกที่ สิบสามปฏิบัติการจับลิงอย่างต่อเนื่องไม่มีวันหยุดเพื่อคืนความสงบสุขให้กับคนในขณะเดียวกันลิงก็ต้องอยู่ร่วมกันได้เมื่อวานนี้ผลของการดักจับลิงตึกใน สาม จุดก็คือที่บริเวณศูนย์การค้าตลาดมโนราตึกร้านชโยวานิชและด้านหน้าโรงแรมเอเชียจับลิงได้รวมกันกว่า สองร้อย ตัวค่ะทำให้มียอดลิงสะสมทะลุ หนึ่งพัน ตัวแล้วนะคะที่นอนๆอยู่นี่อย่าตกใจเขาไม่ได้ตาย
ครับ
นะก็คือ
โดนยาสลบ
เอามาทำหมันก็เลยต้องดมยาสลบนะคะคุณจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่า
ครับ
ตอนนี้ประสบปัญหาเกินศักยภาพค่ะเนื่องจากว่าจำนวนลิงมีมากถึง หนึ่งพัน ตัวจึงอาจต้องชะลอการจับลิงเอาไว้ก่อน
อืม
พร้อมกับต้องหารือร่วมกับกรมอุทยานอีกครั้งนอกจากนี้ก็ยังพบว่ามีปัญหาเกิดขึ้นเมื่อลิงตึกออกไป คู่อริอย่างลิงฝั่งพระปรางสามยอด
อ้าว
และศาลพระการกลับมาขยายอาณาเขตออกมายังพื้นที่ตึกแทน
อ้าว
โหทีนี้เนี่ยก็เลยทำให้นายกเทศมนตรีกังวลว่าไอ้ที่แก้ปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยมันจะสูญเปล่าหรือเปล่านะคะ
อืมนั่นสิครับ
ฟังเสียงนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
ถ้าเราช้าลิงที่สามประการลิงที่ปางสามยอดจะขยายขยายอาณาเขตเข้ามาอยู่ในตึกแทน การแก้ปัญหาเราจะสูญเปล่าเพราะฉะนั้นเราต้องรีบคือดำเนินการตรงนี้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยตรงศาลพระการกับปางสามยอดเราต้องเอาออกมาส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเท่านั้นเพราะฉะนั้นกรงเราต้องหาสำรอง
ในขณะที่บรรดาแม่ค้าในพื้นที่บริเวณแยกท่าโพเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังนะคะบอกว่าตอนนี้มีลิงจำนวนมากวิ่งข้ามถนนแล้วก็พากันปีนป่ายไต่ไปมาตามสายไฟฟ้าบริเวณแยกท่าโพ จนชาวบ้านและลูกค้าต่างก็ตกใจ เพราะว่าปกติแล้วบริเวณนี้จะมีลิงเดินเล่นเพียงแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นแต่ครั้งนี้ปรากฏว่าฝูงลิงพากันอพยพมากันเป็นร้อยตัว
ครับ อืม
ส่งเสียงดังตลอดทั้งวัน เชื่อว่าลิงกลุ่มนี้เป็นลิงจากตลาดมโนราที่กำลังหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ เนื่องจากว่าได้มีการวางกรงดักจับลิงตามจุดต่างๆ เมื่อจ่าฝูงเห็นเจ้าหน้าที่ก็จำได้
ครับ
เพื่อความปลอดภัยก็คงจะพาลูกน้องในฝูงหนีแมหนีมาแอบซุกซ่อนอยู่ตามมุมตึกบริเวณแยกท่าโพแทน บางตัวเนี่ยแม่ค้าเล่าให้ฟังบอกเดินมานี่หิวโซเลยนะ ต้องออกมาเด็ดยอดไม้กินประทังชีวิตก่อนที่จะหนีไปซุกซ่อนตามซอกตึก
อืม
คือฟังแบบนี้ก็น่าเห็นใจน่าเศร้านะคะคุณผู้ชม แต่ถ้าหันไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านความเดือดร้อนของนักท่องเที่ยวก็น่าเห็นใจไม่แพ้กัน
ครับ โอ้โฮกระทบ
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องปฏิบัติการจับลิงไปอนุบาลที่อื่นนะคะ
ครับ
ให้อยู่ได้ทั้งคนและลิงนะ ทีนี้เนี่ย ก็ต้องดูว่าพอมันเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย
อืม
กรงก็ไม่พอจะต้องทำยังไงต่อไป
ใช่
ให้อยู่กันได้ทั้งลิงและคนนะคะ
โอ้โฮเยอะจริง ๆนะ
โอ้